คูลดาวน์ฉันเร็วกว่าหนึ่งร้อยล้านจุด บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ร่องรอยที่ทิ้งไว้และทูตสวรรค์ เขา teleport ไปยังที่ตั้งของสหภาพหัวขโมย ที่นี่มู่เฉินเห็นร่างของบุรุษไปรษณีย์แปลกหน้าอีกครั้ง ตอนนี้เขากำลังเดินไปที่ชั้นสอง ครั้งนี้ยังคงเป็นมุมมองด้านหลังไม่เห็นหน้าบุรุษไปรษณีย์ มู่เฉินไม่รู้ว่าบุรุษไปรษณีย์คนนี้คืออะไร มีอยู่จริงหรือไม่ เขาทำได้เพียงไม่สนใจ มู่เฉินเปิดใช้งานทักษะอุปกรณ์กระพริบ teleport ตรงไปห้องประธานที่ชั้นสาม วิกเตอร์อยู่ที่นั่น เช่นเดียวกับเมื่อคืนนี้ เขานั่งนิ่งอยู่ข้างโต๊ะในห้องประธาน ไม่ขยับเขยื้อนเหมือนท่อนไม้ เมื่อเห็นมู่เฉินเข้ามา วิกเตอร์ถามอย่างสงสัย เกิดอะไรขึ้น เมื่อครู่นี้ถูกเจียจอมกระล่อนมาพบฉัน บอกฉันว่าลูเซียถูกคุณกักขังไว้ มู่เฉินถ่ายทอดสิ่งที่ถูกเจียพูดกับเขาเมื่อครู่ ยังบอกวิกเตอร์ด้วยว่าถูกเจียใช้ทักษะหลอกลวงควบคุมโอวาจินและมาแชล กล่าวโดยสรุป ถูกเจียมีแนวโน้มที่จะเป็นคนอยู่เบื้องหลัง หลังจากฟังคำพูดของมู่เฉิน วิกเตอร์ลุกขึ้นเดินออกไป เมื่อเห็นสิ่งนี้มู่เฉินถามว่า คุณจะทำอะไร วิกเตอร์พูดด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยเหตุผล ในเมื่อถูกเจียอยู่เบื้องหลัง แน่นอนว่าต้องไปฆ่าเขา คุณไม่สงสัยหรือว่าสิ่งที่ฉันพูดจริงหรือไม่ มู่เฉินถามด้วยใบหน้าที่งุนงง คนปกติหากพวกเขาเจอสถานการณ์เช่นนี้ พวกเขาจะตรวจสอบก่อนอย่างแน่นอนว่าสิ่งที่มู่เฉินพูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ก่อนที่จะตัดสินใจ วิกเตอร์เลือกที่จะเชื่อใจมู่เฉินทันที ความไว้วางใจที่อธิบายไม่ได้นี้มันทำให้มู่เฉินรู้สึกแปลกใจมาก วิกเตอร์กล่าวอย่างครุ่นคิด ไม่จำเป็น ฉันสงสัยว่ามีบางอย่างผิดปกติกับถูเจียจอมกระล่อน ฉันอยากจะฆ่าเขามานานแล้ว แต่ทำไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐาน มู่เฉินถาม คุณคิดจะไปฆ่าเขาตอนนี้เลยหรือ อืม เช่นนั้นก็ไปเถอะ มู่เฉินก็ไม่ได้รั้งตัววิกเตอร์ไว้เช่นกัน เมื่อพบคนที่อยู่เบื้องหลัง ไม่ฆ่าเขาจะเก็บไว้ร่วมฉลองปีใหม่หรือ เมื่อฆ่าคนปัญหาทั้งหมดจะได้ยุติ เรื่องนี้จะได้จบลงเสียที ใช่แล้ว คุณขังลูเซียไว้ที่ไหน ฉันขอพาเธอไปได้ไหม มู่เฉินไม่เคยลืมภารกิจ มีวงกลม teleport หลังตู้เก็บสุรา คุณจะพบที่คุมขังลูเซียผ่านวงกลม teleport นี้ คุณพาเธอกลับไปได้ แต่ต้องเข้าใจว่าเธอถูกอาคม เธออาจไม่เต็มใจกลับไป ก่อนจากไปวิกเตอร์กล่าวเตือนสติ หลังจากพูดจบ เขาก็โยนเหรียญตราเคลื่อนย้ายพิเศษให้มู่เฉิน จำเป็นต้องมีเหรียญตราเคลื่อนย้ายเพื่อเปิดใช้งานวงกลม teleport หลังจากที่เขาจากไป มู่เฉินมายังตู้สุราที่มุมห้องของประธานและเปิดมันออกมา วงกลม teleport เดียวที่ซ่อนอยู่ด้านล่างปรากฏขึ้น และในเวลาเดียวกัน มู่เฉินได้ยินคนมาเคาะประตูห้องประธานซึ่งน่าจะเป็นบุรุษไปรษณีย์ เขายังไม่ยอมแพ้และคอยรบกวนมู่เฉิน แต่มู่เฉินไม่สนใจมัน เขาถือเหรียญตราเคลื่อนย้ายพิเศษยืนบนวงกลม teleport และเปิดใช้งาน ช่วงเวลาถัดไป ปรากฏแสงสีน้ำเงินสว่างวาบ มู่เฉินปรากฏตัวขึ้นบริเวณซากปรักหักพัง เขาเปิดแผนที่ดู พบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่หนึ่งร้อยไมล์จากเมืองสีสันยามราตรี เนินเขาสนดำ ตอนนี้ที่เขาอยู่ควรจะเป็นร่องรอยที่ทิ้งไว้ใต้เนินเขาสนดำ ภายใต้ความมืดมิด มีพระราชวังที่ถูกทำลายถูกฝังอยู่ใต้เนินเขาสนดำ ซากปรักหักพังปรากฏแสงที่อ่อนจาง แสงสลัวในความมืดมิด เขาเดินล่วงลึกเข้าไปในซากปรักหักพังนั้น หลังจากเดินไปได้ระยะหนึ่ง ณ ปลายสุดของซากพระราชวัง เห็นบัลลังก์ทรุดโทรมหลังหนึ่งนั่งด้วยมัมมี่ที่มีปีกคู่หนึ่งอยู่บนหลัง ทูตสวรรค์ มู่เฉินพึมพำด้วยความงุนงง ที่นี่คือพระราชวังแห่งทูตสวรรค์ เพียงแต่ไม่รู้ว่าทูตสวรรค์ที่อยู่ตรงหน้า เป็นของเทพองค์ใด ปีกของมัมมี่มืดมิดไร้ความเจิดจรัส บนปีกควบแน่นด้วยอักษรรูนลักษณะแปลกประหลาด เต็มไปด้วยพลังลึกลับ นอกจากนี้มู่เฉินมีความรู้สึกคุ้นเคยกับมัน นี่คือพลังแห่งการบิดเบือน เป็นไปได้ไหมว่า สีหน้าของมู่เฉินเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ในขณะนี้ เสียงผู้หญิงขัดจังหวะความคิดของมู่เฉิน คุณเป็นใคร เสียงมาจากข้างหลังเขา มู่เฉินหันกลับไปมอง ที่มุมห้องมีที่คุมขังทำด้วยเหล็กชั้นดี กักขังหญิงสาวหน้าตางดงามแต่บูดบึ้งไว้ ภายใต้ดวงตาอย่างรู้ นี่คือลูเซีย บุคคลเป้าหมายของภารกิจนี้ มู่เฉินก้าวไปข้างหน้าทันที พูดกับเธอว่า สวัสดีคุณลูเซีย ฉันได้รับการไหว้วานจากพ่อสามีของคุณให้พาคุณกลับบ้าน จริงหรือ มู่เฉินพูดว่า จริง ถ้าเช่นนั้นปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ ลูเซียขอร้องแต่มู่เฉินไม่ได้ทำตาม พอไม่ได้จ้างคุณมาช่วยฉันหรือ ปล่อยฉันออกไปเร็ว มู่เฉินไม่ลืมสิ่งที่วิกเตอร์พูดกับเขาก่อนที่จะจากไป ลูเซียถูกอาคมครอบงำและเธอไม่มีวันยอมเชื่อฟัง เขาจะพาเธอกลับไปที่เมืองเปลวเพลิงลุกโชนได้อย่างไร นี่คือปัญหาและความยุ่งยาก มิฉะนั้นให้รออีกสักหน่อย รอให้วิกเตอร์จัดการถูเจียก่อน เมื่อเขาย้อนกลับมาค่อยถามว่ามีอุปกรณ์สนับสนุน เช่น ยานอนหลับ วงสตัน หรือโซ่ตรวนสกัดเสียงหรือไม่ คุณเชื่อคำพูดของวิกเตอร์ได้อย่างไร เขาเป็นคนปลิ้นปล้อน เป็นคนบ้า คำพูดของเขาล้วนเป็นเรื่องโกหก ฉันไม่ได้หลอกลวงคุณ ได้โปรดช่วยฉันปล่อยฉันออกไป ลูเซียร้องคร่ำครวญ ฉันคิดถึงพ่อสามีของฉัน ฉันคิดถึงลูกของฉัน ได้โปรดเมตตาฉันด้วย ปล่อยฉันไป ฉันอยากกลับบ้าน มองไปที่ลูเซียผู้น่าสงสารที่กำลังร้องไห้ มู่เฉินคอรุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง พูดว่า ฉันจะพาคุณกลับบ้าน แต่ต้องรอก่อน ไม่ไม่ เราต้องรีบหนีไปทันที เมื่อปีศาจร้ายวิกเตอร์นั่นกลับมาเขาจะล่อลวงคุณ เขาเป็นคนชั่วร้าย เขาคือคนที่ถูกอาคม ลูเซียร้องคร่ำครวญ วิกเตอร์เป็นปีศาจร้าย คุณไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรกับฉันบ้างตลอดสามปีที่ผ่านมา ได้โปรดปล่อยฉันกลับบ้าน มู่เฉินไม่โต้ตอบ เขามองไปที่บันทึกของระบบที่มุมซ้ายล่าง ลูเซียใช้ทักษะระดับ เอ การหลอกลวงกับคุณ พรสวรรค์ระดับ สาม เอส เจตจำนงแอบบีสมีผลยกเลิกผลกระทบของทักษะนี้ โอ้ มู่เฉินถอนหายใจ เขาเลิกสนใจลูเซียและเริ่มสำรวจซากปรักหักพัง ภายในซากปรักหักพังไม่มีสิ่งใดมีค่า ไม่รู้ว่ามันถูกค้นพบและนำออกไปก่อนหรือไม่ หรือว่าไม่มีเลยตั้งแต่ต้น มู่เฉินเชื่อว่าเป็นข้อแรกมากกว่า นอกจากวงกลม teleport ที่มู่เฉินเพิ่งใช้ มู่เฉินยังพบทางเดินที่นำไปสู่ภายนอกที่นี่ อย่างไรก็ตาม ช่องนี้ถูกปิดกั้นไว้ ทางเดินเต็มไปด้วยกับดักต่างๆ นี่ควรเป็นฝีมือของสหภาพหัวขโมย นอกจากอาชีพนักล่าแล้ว หัวขโมยและนักฆ่ายังเป็นอาชีพที่เชี่ยวชาญในการวางกับดักอีกด้วย